เออ แล้วก็ทำการเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไปล่าให้ดูนะครับผมอ่ะทุกคนเลือกมาตรงนี้ อันนี้ผมปรับเป็นนี่แล้วกันนะครับผมฉลามน่าจะอยู่ระดับไหนก็ได้นะครับอ่ะ แล้วก็ให้ทุกคนมาปิดตรงนี้ก่อน ปิดไปปิดไปนะครับผมแล้วก็เปิดแค่ฟังก์ชันตีฉลามตัวเล็กก็ได้นะครับผมเนาะนี่ อ่ะผมจะเปิดไอ้พวกนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ปิดให้หมดนะครับผมมันเป็นพวกเอ่อเรือทหารนะครับผมแล้วก็เรือผีนะครับอ่ะแล้วก็ใครที่แบบอยากปิดฟังก์ชันอื่นนะครับเปิดแค่ตีฉลามตัวเล็กก็ได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมฉลามตัวเล็กเนาะอ่าผมจะเปิดไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ auto ขี่เรือนะครับนะ ขอซื้อเรือก่อนนะครับ auto ขี่เรือนี่อันนี้ซื้อเรือนะครับ แล้วก็เปิดไปนะครับ นี่นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นสคริปต์ฟาร์มทะเลอีเวนต์อีกค่ายหนึ่งที่ดีนะทุกคนนะตอนนี้ผมว่ามันสู้กับโฮโฮฮับได้เลยนะครับ ดีมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปในตอนที่ผม